ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็มาอีกนะฮะมาทุกวันนะครับผมก็ที่บอกนะฮะมาจริงๆฮะนี่จะเป็นระบบปืนเจลนะตอนก็เป็นปืนเจลกันเนาะกระบอกแรกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น M4A1 นี้จัดเต็มนะมี dot ให้เยอะนะครับมีทั้ง 1 2 3 ไฟฉายเลเซอร์อีกโอ้โหคลิปมืออีกครบนะฮะฟังก์ชันในนี้เยอะมากนะฮะราคาก็เปิดตัวไปเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลง 2,550 บาทนี่คือจะชุดพร้อมเล่นแล้วก็แถมคูปองนะฮะแจกคูปองลุ้นรางวัลสิ้นปีนะครับรางวัลใหญ่นะฮะโอเคโชคดีได้ไปเลยครับโอเคนะฮะรุ่นนี้จะ นี่นะครับ เราก็ไม่พูดอะไรมากเราก็ไปเลยนะฮะตาม step เพราะต้องทำรีวิวมีคู่มือให้ประกอบละเอียดมากนะฮะนี่จะมีนี่ให้เปลี่ยนด้วยนะฮะมันเยอะมากฮะของแถมเยอะมากรุ่นนี้ มีแบตเตอรี่ให้อยู่แล้วเนาะ แบตเตอรี่เราจะใส่เนาะนะฮะด้วยสายชาร์จนะฮะมี รุ่นนี้คือเยอะที่สุดนะครับในบรรดาราคาที่ไม่แพงนะฮะของปืนระบบเจลนะฮะอันนี้ก็ลูกกระสุนเจล500 นัดก็5ซองก็ 2,500 นะครับผมนี่ก็ magazine เนาะมีแว่นตาให้ด้วย แว่นตาเขาจะมีให้หมดนะครับผมส่วนใหญ่ ครับนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับคู่มือ ครับ magazine ก็สีทรายด้วยสีทรายตัวนี้เป็นสีสวยอยู่นะครับออกเข้มๆหน่อยคล้ายๆช็อกโกแลต <laughs> นะครับ ก็มีตัวนี้ด้วย มี ใส่ นี่นะครับ เกี่ยวกับ ใส่ลูกนะฮะเราแช่น้ำนะฮะมันเล่นในสนามเล่นที่บ้านก็ได้นะครับปืนเจลนี่ซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องใช้บัตรอะไรฮะเป็นสินค้าเด็กเล่นนะฮะปลอดภัยนะครับเด็กๆก็เล่นได้ ซื้อไปยิงเล่นสะสมกันได้นะครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมทำการใส่แบตเตอรี่กันเนาะ โอ้โห option มันจัดเต็มมากนะนี่กดได้ด้วยนะเนี่ย ตึ้ง <laughs> มันเหมือนรุ่นใหญ่ๆนะฮะแถมให้หมดนะครับโอเคนะครับช่างกล้องเข้ามาใกล้ละ นี่ผมใส่แบตก่อนแบตก็ใส่ง่ายฮะดึงออกมาก็ใส่เลยอันนี้ต้องใส่เข้าในก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเราใส่ข้างนอกอย่างนี้มันจะไม่ได้ฮะมันจะโค้งมา ลำบากนะครับมันต้องให้เข้าไปอันนี้เราก็ดูขั้วให้ถูกด้วยนะครับห้ามสลับนะฮะสลับเมื่อไหร่ช็อตทันทีนะครับ ถ้าเราเล่น แบบระวังอย่างนี้ก็จะไม่เสียง่ายนะฮะครับจะเล่นได้ตลอดเลยนะครับ ทนเหมือนกันครับปืนเจล นะครับผม กันฮะ มองไม่เห็น ไม่ยอมเข้า โอเคครับละ นะครับประมาณนี้เองไม่มีอะไร ก็แนะนำทุกวันเนาะคล้ายๆกัน <laughs> แต่ก็สำหรับท่านที่จะสนใจรุ่นนี้เนาะก็ได้รู้ว่า มันแบบประมาณไหนเนาะนี่ฮะ ครับ ครับประมาณนี้ล็อกได้นะครับโอเคนะครับตัวนี้น่าเดี๋ยวดูกันฮะโหลดกระสุนได้อยู่นะฮะคิดว่านะถ้าราคา ระดับ 2,000 กว่า บางคือจะโหลดกระสุนได้นะฮะโอเคนะครับผม เผื่อ magazine โอเคเดี๋ยวจะตก อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่กรอกเลยนะฮะเนาะจะเหมือนกันหมด M4 นะส่วนใหญ่ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะ รุ่นพี่ก็เหมือนกันฮะ ก็ใส่ในกระปุกอย่างนี้ก็ได้เราก็มีขายนะฮะก็แล้วแต่หรือว่าจะหาที่เราแถมก็เอาใช้ได้นะฮะก็ใส่เข้าไปแช่น้ำไว้ 4-5 ชั่วโมงนะครับผมนี่ผมก็แช่ไว้ก่อนแล้วนะฮะ ที่เราถ่ายทำต้องแช่ไว้เยอะนะฮะ ทำลูกกระสุนไว้เยอะมากนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยววัดความแรงก่อนเลย ทำการมาเลยนะน่าเล่นจริงๆนะปืนเจลไม่แพง <laughs> 2,000 กว่าสามารถเล่นได้ครบชุดเนี่ยทั้ง แบตเตอรี่อะไรทุกอย่างแล้วนั่นผมว่ามันถูกมากนะฮะถ้าในความคิดผมเนาะ แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะยิงความแรงกัน นะครับ วัดความแรงอันนี้ก็ลองโหลดกระสุนมาได้หรือเปล่าถ้าโหลดได้นี่แสดงว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ได้เลย option นะฮะโอเคนะครับ โหลดได้แล้วครับ <laughs> ไหน ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วฮะไม่ใช่รุ่นเล็กนะ อ้าว ยิงก่อน อันนี้มันล็อกได้ด้วยนะฮะเหมือนจริงนะฮะ semi นี่ก็ยิง semi ได้นะฮะ นี่ฮะเห็นไหม auto ได้นะฮะโอเคเอา semi ก่อนเดี๋ยวลูกจะเปลือง วัดความแรง244นะฮะ รุ่นนี้คือเป็นรุ่นใหญ่นะฮะเดียวผู้ใหญ่249.9นะฮะ ถือว่าแรงฮะ258.1ถือระดับแรงเลย260.4โอ้โห260.4โอ้โห เกือบ300นะครับเนี่ย น่าเล่นนะฮะ2,550เองให้ผมนั่งเล่นโอ้ไม่นั่งแล้ว <laughs> นั่งไม่ไหวแล้วปืนเจียวมันต้องโอ้ลุ้นอันนี้ก็กดได้นะฮะ นะครับดอท นะครับนี่ดูได้จะมีสีเขียวด้วยนะฮะ นะครับเราปิดก่อนเนาะเราไม่ได้ใช้เดี๋ยวลูกค้าไปนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เปิดได้นะฮะรุ่นนี้ นี่ดอทเล็กก็มีนะฮะ โอ้ฟังก์ชันเยอะไฟฉายเลเซอร์ นี่ มีหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊บปุ๊บ อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้ใส่ โอเคนะมีอยู่นะฮะโอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละทดสอบยิ่ง นะครับ ถือว่าแรงมากนะปุ๊บ นี่แน่ถือว่าแรง โอ้โหเด้งกลับมาเลยเนี่ยครับรุ่นนี้แรงฮะเข้าสนามได้เลยครับนี่แต่ความแม่นเราต้องดูที โอ้โหแรงนะครับเนี่ย วิถีก็จะนั่นหน่อย นะครับยิงออโต้ดูครับ โอ้โห โอ้โหพังหมดแล้วเนี่ยถือว่าแรงมาก <laughs> สนใจก็ทักมาที่ร้านบีกันพะเยาเรานะฮะก็จะเป็นปืนเจลรุ่นระดับ ผู้ใหญ่แล้วนะครับรุ่นนี้ก็2,550เองนะฮะก็พร้อม คือพร้อมเล่นเลยครับแล้วพร้อมส่งด้วย ประการจากร้านเรารีบซื้อนะครับรุ่นนี้เป็นสินค้าตัวอย่างนะฮะหมดแล้วหมดเลยก็ไม่ใช่มีเยอะนะครับผมโอเคนะน่าสนใจแคปหน้าจอสั่งซื้อได้ทาง ID Line ทางร้านเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพบกับคลิปใหม่ๆสินค้าใหม่โอ้โหเยอะแยะมากฮะ สวัสดีครับบายครับ